นั่นแหละเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกที เราพาเรื่องหลุดด้วยค่ะแต่ว่าอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาก็คือ
สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะช่อง OUMTTP ค่ะก็วันนี้นะคะคืออุ้มเนี่ยจะไปทำ Vlog One Day ให้ทุกคนดูนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าอุ้มนะคะไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนแบบนานมาก ไม่ได้เจอเพื่อนเลยนะคะ มาประมาณเกือบปีแล้วเนาะ
ด้วยความที่เป็นโควิดมันไปไหนไม่ได้นะคะ ไปโรงเรียนก็ไม่ได้เรียนต้องเรียนออนไลน์อย่างเดียวแล้วก็คือไม่ได้เจอเพื่อนเลย
ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวอุ้มจะไปสยามนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปสยามเนี่ยต้องแต่งหน้ากันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะอย่างที่เห็นกันตอนนี้ว่าตอนนี้เนี่ยของอุ้มคือหน้าสดมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันค่ะ แต่ก่อนจะแต่งหน้าเนี่ยเราต้องลงสกินแคร์ก่อนนะคะ พอลงสกินแคร์เสร็จเนี่ยมันจะทำให้การแต่งหน้าของเราเนี่ยติดทนมากขึ้นนะคะแล้วหน้าก็จะดูชุ่มชื้นขึ้นด้วยเนี่ยสกินแคร์ที่อุ้มจะใช้ในวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้เลย Root Whitening Serum หรือว่าเซรั่มรูทนั่นเองเนาะจะบอกว่าตัวนี้อ่ะใช้วัตถุดิบและผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นเลย พอใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ลดสิวนะคะบนใบหน้าเราผิวดูสว่างใสขึ้นดูเรียบเนียนนะคะ ใครที่แบบรูขุมขนแบบกว้างอะไรเงี้ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยมันจะทำให้รูขุมขนเราเล็กลงนะเพราะตัวนี้มีไนอาซินาไมด์หรือว่าวิตามิน B3 ถึง 10% ตัวนี้เป็นเซรั่มเนื้อใสซึมเข้าผิวไวไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีกลิ่นไม่มีสี ไม่มีซิลิโคน แล้วก็ไม่มีน้ำหอม คือเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ จะเหยาะลงไปบนหน้าเลย แต่ใช้มาสักพักเนี่ยรู้สึกว่าพวกรูขุมขนตรงจมูกปกติตรงบริเวณนี้ผมจะรูขุมขนกว้างมากใช่ปะมันกระชับขึ้นเล็กลงค่ะแล้วก็รู้สึกว่าหน้าอุ้มอะใสขึ้นเยอะมาก พวกรอยจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้าอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจางลงไปเยอะมากๆแล้วนะคะ แทบจะหายไปหมดแล้วด้วยใครอยากซื้อตามเนี่ยสามารถซื้อได้ที่วัตสันออนไลน์นะคะราคาประมาณ690เองค่ะอุ้มจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างนี้อีกทีนึงค่ะสามารถกดแล้วก็ไปสั่งได้เลยค่ะ หลังจากนะคะที่เราลงเจ้าตัวเซรั่มรูทเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้ากันต่อเลยค่ะขั้นแรกของอุ้มก็คือต้องกลบใต้ตาก่อนเพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะว่าดูเป็นคนอดหลับอดนอนมาประมาณ3ปีได้ หลังจากนะคะที่อุ้มลงเจ้าตัวคอนซีลเลอร์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยหน้าเราก็จะมีความแบบเหนียวๆบ้างเล็กน้อยใช่ไหมคะต่อมาเนี่ยเราจะต้องลงแป้งฝุ่นนั่นเองค่ะตัวนี้เลยแป้งฝุ่นเจ้านาง Diamond Translucent Powder ตัวนี้ได้รางวัล Best Star Oil Control Loose Powder ด้วยจาก Elle Beauty Star Award 2021 เลยนะคะ ที่ได้รางวัลนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบว่าสิ่งที่แบบคนใช้กันเยอะมากๆนะคะแล้วดีมากๆด้วยคือจะบอกว่าก่อนหน้านี้อุ้มเคยใช้แบบที่เป็นแป้งพับอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันดีมากเพราะว่าปกติใช้ตัวนั้นเนี่ยมันก็คุมมันอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะคะแล้วรอบเนี่ยเขาทำเป็นแบบแป้งฝุ่นใช่ป่ะพออุ้มไปลองใช้รู้สึกว่าแบบเนื้อมันบางเบาแล้วดูไม่หนักหน้านะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันคุมมันให้เหมือนกันเลย คือข้างในเนี่ยเขาจะมีพับมาให้อย่างนี้นี่ ตัวเนื้อแป้งเนี่ยจะเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ คือสามารถทาได้ทุกสีผิวเลย มันจะไม่โป๊ะเนอะแล้วก็ทาทับเครื่องสำอางได้เลยค่ะ เครื่องสำอางก็จะสีไม่เพี้ยนนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้ดูชัดๆว่าเห็นปะเนี่ยดูเนียนขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็ดูสว่างขึ้นจากตอนแรกในระดับหนึ่งเลยแล้วก็จะบอกว่าใครที่มีริ้วรอยเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะ มันก็จะเหมือนแบบพรางพวกริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าค่ะ อย่างเช่นรอยตีนกาหรือว่ารอยย่นตรงหน้าผากอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาใช้หลักการการกระเจิงแสงของเพชรมันก็จะช่วยเหมือนเป็นแบบว่าพรางไม่ให้เราเห็นริ้วรอยมาก ก็ใครนะคะที่อยากจะซื้อเจ้าตัวแป้งฝุ่นเจ้านางคุมมันแล้วก็เนื้อบางเบาเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ Tops EVEANDBOY Shopee Beautrium หรือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ ก็คือสามารถหาซื้อได้เลย ราคาแค่ 319 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าหลายๆคนอาจจะแบบอยากสั่งกับทางแบรนด์โดยตรงก็ได้เหมือนกันค่ะ สามารถสั่งในที่ Facebook เจ้านางไทยแลนด์แล้วก็ LINE แอดเจ้านางไทยแลนด์ด้วยค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะทิ้งช่องทางการสั่งไว้ให้อีกทีนึงนะก็เดี๋ยวต่อไปนะคะอุ้มจะไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวออกไปเจอกันที่ BTS ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะอุ้มก็ถึงที่ BTS เรียบร้อยแล้วเนอะก็เดี๋ยวรอเพื่อนอีก2คนมานะคะ ก็มาก่อนเวลาประมาณกี่นาทีนะ
มาก่อนเวลา ไม่30 กว่านาทีเลย
ใช่30 กว่านาทีนั่นแหละเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกที ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่สยามนะคะตอนนี้นะคะก็ถึงสยามที่เรียบร้อยแล้วเนอะก็เดี๋ยวเราจะหาร้านซื้อของก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อน
มันไม่มีกระเป๋า
ไม่มีกระเป๋ามานะคะ เราต้องซื้อเครื่องสำอางอีก ไม่เอากระเป๋ามาเสร็จ คนที่เอากระเป๋ามาใหญ่สุดคือใครเราไงเราก็ต้อง
ดีนะไม่เอากล้องมาด้วย
ซื้อที่ ใช่ดีแหละที่ไม่ได้เอากล้องมาด้วยนะคะ ก็เลยเอามือถือถ่ายเอา คือทุกครั้งถ้ามาถ่ายมาเที่ยวหรือว่าแบบมาถ่ายคลิปกับเพื่อนนะคะ ก็คือจะมีเดียมาด้วย เพราะว่าเป็นคนคอยจับเพื่อไม่ให้ไปชนคนอื่นเขาอะ
เป็นยันกันเด๋อค่ะ
เลย อายุน่ารักค่ะตอนนี้ก็คือแวะมาซื้อของก่อนเนอะก็คือเข้ามาที่นอร์เดย์เพราะว่าเพื่อนจะมาซื้อกระเป๋าหรือจะมาดูเสื้อผ้าด้วยนะคะ
ไม่เหมาะกับจิ้มเลยสีมันใช่
สีมันใช่ <laughs> สีมันใช่คือปกติจะแต่งตัวอย่างนี้ไงก็เลยก็เหมาะสำหรับมันนะคะนี่ปะ
เดี๋ยวอันนี้ก็จิ้มอีกแล้ว
ก็ดูแบบเด่นไปนิดนึงนะคะ
ของแม่ก่อน
เอาไงจ๊ะ
จะไปตั้งรองเหรอ
ไม่แล้วแต่
อุ้ยมาในโรงเรียนไอ้นี่เลยบริหารเสน่ห์ แล้วก็จะมีตัวเล็กๆ
เอากลับมาที่คลิปเรานะคะเราเข้าร้านมาประมาณ 10 เกือบ
เนี่ยเหมาะกับนี้แล้ว
20 นาที สิ่งที่ได้คือเทป1อันกับเสื้อของคนที่บอกจะซื้อกระเป๋า
เดี๋ยวเต้นร้อน
เดี๋ยวเต้นรอเดี๋ยวอ่ะ ก็คือเหลือกันอยู่2คนนะคะ อีก2คนก็คือ
ช็อกแลต
ไม่อยู่กับเราแล้วนะคะค่ะเมื่อกี้ไปซื้อของมานะก็ได้มาคนละชิ้นของอุ้มไปซื้อ cleansing มาเพราะว่า
ไม่ได้อะไรเลยจ้า เสื้อละจ้า
ได้เสื้อไงเพราะว่า cleansing ของอุ้มหมดแล้วค่ะก็เลยไปซื้อมาเพิ่มนะคะเพราะใช้ตัวนี้แล้วหน้ามันไม่แพ้ก็เลยใช้มานะคะ
หา
คือเรา
ทางไป
โทษ
อย่างดิยังไง
ก็กำลังงงว่าเอ๊ะมันเดินไปทางไหนนะก็ถ้าสมมติว่าเราขึ้นไปนั่นก็คือเราเดินฟรี
เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ฮัตติบังนะคะ ก็คือจะมากินข้าวก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวต่อนะคะเพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยก็คือยังไม่ได้กินข้าวกันเลย อุ้มด้วยแล้วก็เพื่อนกินยังวะ เราก็ยังไม่มีใครกินนะคะก็เลย
อุ้ยหน้าไม่ไหวเลยแม่ หัวเปียกแบบ
ก็คือยังไม่มีใครกินข้าวนะคะ ก็เลยจะกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวมากันว่าอุ้มสั่งอะไรไปบ้างนะคะ นี่เป็นของอุ้มนะคะก็คือ ไม่กินผักแล้วก็เลยต้องเป็นผู้ตกชะตากรรมแล้วก็ต้องกินแทนนะคะแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นเรา ตอนนี้นะคะ ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปน่าจะไปสยามดิสก่อน เพราะว่าใช้คำว่าน่าจะเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างกันนะคะ
น่าจะ หิวของ
ลงไปทำไม
เพราะหิวของหวานแล้ว
จะกินของหวานแล้ว ก็คือมากัน4คน ก็คืออยากกินของหวานไปแล้ว2ไม่อยากกินของหวานไปแล้ว3คนที่ไม่อยากกินของหวานคือเราเองค่ะเพราะเราอิ่ม
โอ้
แต่
กระจอกอ่ะ
อิ่มเนาะคนเราต้องอิ่มบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างค่ะ เพื่อหาของ ให้เพื่อนซื้อกัน
รอ
นี่อันนี้ก็คือไปสั่งมานะคะ น้องเป็น
น้องเป็นร้อนน้องเป็นร้อน
จะ น้องร้อน เฮ้ย อ่ะ
ที่มันกินคำใหญ่
กัดกัดกัด ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ MBK กันที่เรียบร้อยแล้ว
เย้
ประมาณชั่วโมงนิดๆมั้งกว่าจะเดินมาถึงเพราะว่าแวะนู่นแวะนี่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่คาเฟ่กันค่ะ เดี๋ยวไปเจอข้างบนกันดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันต้องตรวจนู่นนี่นั่นด้วยค่ะเมื่อกี้ไปที่อนิเมตมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก็คือเป็นเหมือนข้างในระเบิดหรือว่าอะไรสักอย่างเลยแหละคือเราไปถึงแล้วเขาบอกว่าไม่สามารถเข้าไปคาเฟ่ได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถไปแบบว่าตัวอนิเมตข้างในที่ซื้อของได้ด้วย เพราะว่าเหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรอะที่อ่านทวิตคนอื่นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนไฟไหม้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็เลยอด แล้วคือครั้งนี้มาเพื่อแบบว่ามาคาเฟ่น้ำโดยเฉพาะเลย ซึ่งเมื่อกี้เป็นเหมือนพนักงานในนี้มั้งเห็นเขาพูดอยู่เมื่อกี้ก็แอบได้ยินมาอยู่ดีไงเห็นแบบว่าอะไรพันๆสักอย่างแล้วก็ตุ่ม ตุ่มตุ่มขึ้นมานะคะ แต่ว่าในทวิตเตอร์อะไรเงี้ยบอกว่าไฟไหม้ก็เลยต้องรอดูว่าสรุปไฟไหม้หรืออะไรกันแน่ แต่ว่า fail มาก
ผิด
ในเรื่องที่แย่นั้นก็ยังมีผู้ที่มีอัลบั้มให้แกะอีก
ต้มสุดท้าย แกะไงวะ
เอ้า
อ๋อ
อย่ากรีดนะ
บ้าไม่แหกบ้าไม่แหกถือว่าเรื่องดี
อย่ากรีดนะ
หล่อมาก เลยอ่ะไอ้เต้า
แอบดูก่อนได้ปะ
มึงขอร้องเขาไม่รู้ไงว่าใคร
เออ ใครอ่ะ
แจ็ค
อ๋อพี่เจคเหรอเฮ้ย
แฟน
โอ้
เอามา
พี่เจดว่ะ
สุดๆ จองนอน
มึงดูเอเนจีวันนี้
ดีเหรอ
ขายต่อพี่เจคปะ
งงป้าเก็บเมื่อกี้ไม่ขายต่อแล้วมันเป็น
เกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นค่ะก็คือนอกจากอนิเมะจะไม่เปิดแล้วรองเท้ายังหลุดด้วยค่ะ ก็คืออยู่ๆก็หลุดตรงพื้นรองเท้าที่เป็นส้น เสริมอยู่ๆก็หลุดออกมานะคะก็เลยจะต้องตามหากาวก่อนเพราะว่า เราต้องติดกาวไม่อย่างนั้นเราจะเดินไม่ได้ค่ะทุกคน ก็จะเห็นในคลิปเมื่อกี้ที่ผมถ่ายไปนะคะว่ารูปรองเท้าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่สมมติว่าเห็นนั่นแหละค่ะก็อย่างน้อยก็ถือว่าเดินได้แล้วนะคะซึ่งก็ไม่คิดว่าเทปติดแผลมันจะเหนียวขนาดนี้หลังจากที่เราติดรองเท้าเสร็จเราขึ้นมาที่อนิเมะใหม่ค่ะเราจะไม่หยุดความย่อท้อแต่ว่าเนี่ย
แล้วรองเท้าทุกคนก็คือมีปัญหาหมดจิ้มรองเท้าใหม่โดนกัดคู่รองเท้าแน่นไปนี่รองเท้าหลวมไปอันนี้
รองเท้าหลุดค่ะ
ส้นหลุด ไปเลย
งง คือเราอยากกินนะ สรุปก็คืออนิเมะเนี่ยก็คือปิดใช่ไหมเราก็เลยจะต้องมากันอีกทีมันพรุ่งนี้แทนถ้าเรารอวันนี้เนี่ยก็จะได้เข้าประมาณกี่โมงนะ
อีก1 ชั่วโมง 5:30
5:30ก็คือนานเกินไปอาจจะต้องมาอีกทีวันพรุ่งนี้เพราะว่ามันไม่เปิดนะคะก็คือมันต้องดูดควันก่อนนู่นนี่นั่นเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ ไฟไหม้งี้ไหมก็เลยต้องมาพรุ่งนี้แทนนะ ตอนนี้นะคะก็ถึงที่อนิเมะเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันนะคะก็คืออย่างแรกต้องไปจองคิวก่อนขนาดเราว่าเรามาเร็วแล้วนะแต่ก็ยังมีคนเยอะอยู่ มีสั่งไว้ประมาณนี้นะคะก็คือเป็นของ
ของเราแก้วเดียว
อุมาสั่งของไมกี้ไว้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรอะ
เป็นเบอร์รี่อะเป็นเบอร์รี่
เป็นเบอร์รี่อะไรสักอย่าง มันก็อร่อย แต่มันก็ มันก็อร่อยมันก็มีความรู้สึกแบบเบอร์รี่แปลกๆคือตอนแรกนึกว่าซ่าไงแต่มันไม่ซ่านะคะแต่ว่าก็กินได้อะส่วนอันนี้นะคะเป็นของไทยเคียรู้สึกว่าเป็นแอปเปิลแล้วก็มีเชอร์รี่กับที่เป็นวิปครีมแล้วก็แครกเกอร์เขาบอกว่าเป็นแบบว่าแครกเกอร์แผ่นเวเฟอร์อะไรเงี้ยแต่พอมาดูจริงๆอะ มันดูเป็นกระดาษมากเลย
เห็นเวเฟอร์ยัง
มันดูเป็นกระดาษมากแต่ว่าเดี๋ยวมาชิมดูว่ารสชาติเป็นไง มันเป็นแอปเปิลที่เหมือนเมลอน เข้าใจว่า
แต่สีมันเป็นเมลอนจริงๆ
ใช่ปะ หรือเมนูมันคือเมลอนวะ
เมนูชื่อทาเคมิจิ
นั่นแหละเดี๋ยวอุ้มจะมาแกะโมจิต่อนะคะเพราะว่าซื้อมาด้วยกล่องหนึ่งนั่นเองเป็นเรื่องอันสึตะนะคะก็คือช่วงหลังอินกับอนิเมะเพลงมากก็เลยซื้อมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันว่าเราจะได้เมลเราหรือเปล่าค่ะเฮ้ย
ให้เราดูก่อนมะ
ให้แกดูก่อนอะ
เห็นปะ
มีซองวะ
มี
พี่เหล่ปะ
ใช่ใช่ใช่ ดวงกูดวงกูดวงกูเองดวงกูเองเป็นไงมึงดวงกู
โอ้ยรักนะ
โอเคโอเควันนี้ดวงดีไปซื้อลอตเตอรี่กัน
โอเคไหม
ไปไป
โอ้ย โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยรักนะ
ไม่เป็นไร
ไม่คือแบบเนี่ยดูดิได้เป็นด้วยอ่ะแบบคือตอนแรกไม่คาดหวังว่าแบบจะได้จริงแต่ก็คือถ้าได้ก็ดีเพราะว่าตอนแรกก็นึกว่าแบบจะได้พี่รันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไม่ได้พี่รันก็ได้พี่เลอย่างเงี้ย เป็นเมียรักของเราด้วยเราจะเลี้ยงน้องอย่างดีค่ะโอ้ยน่ารักเนาะ ก็ตอนนี้นะคะ คือเราแวะมาอยู่ที่สยาม ดิฟนะคะเข้ามากินข้าวนะคะ ก็คือ เป็นกินเลี้ยงสั้นนะคะกับเดียเหมือนเดิมเลย เพราะว่า ให้เดียเลือกร้านแล้วเดียไม่ยอมเลือกเราก็เลยเลือกมา
เป็นคนเลี้ยงง่าย
แล้วเขาเรียก อันนี้ก็เมนูก็เริ่มมาแล้วเดี๋ยวรอทุกอย่างมาเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงค่ะว่าเป็นแบบว่าอุ้มสั่งอะไรไปบ้างนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราไปสยามมาทั้งหมด2วันติดนะคะ ก็คือวันแรกเนี่ยรองเท้าก็ขาดด้วยนะคะ ก็คอนเทนต์หลักของเราเนี่ยก็ไม่ได้ไปด้วยนะคะเพราะไฟไหม้ก็เลยอดนะคะ ก็เลยต้องมาอีกวันหนึ่งแทน ซึ่งเราก็ได้กินน้ำอย่างสุขใจแล้ว <laughs> เราก็ต้องกลับมาอีกทีก็คือต้นเดือนหน้านะคะเพราะต้องไปเอาที่รองแก้วเหมือนเดิมด้วยแล้วก็จะไปกินเมนูอื่นด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าวันนั้นจะถ่ายคลิปไหมนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เหนื่อยมาก